ดูครับเพื่อนๆนี่ รอยตรงที่มันมาเล่นโคลนครับ หมูฝูงที่เราเจอนั่นแหละครับนี่ ฝูงใหญ่ที่เราเจอครับ ตรงที่มาเล่นโคลนครับ เป็นบ่อน้ำครับ เนี่ย เวลามัน ร้อนมันก็จะมานอนเล่นตามโคลนนี่แหละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีสวัสดีครับ นี่ครับหลังจากที่เราเดินมาตามป่านี่ครับ เดี๋ยวเรามาเจอ รอยหมูอีกแล้วครับวันนี้ รอยหมูอยู่ในป่านี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ รอยหมูครับมันมาชน ข้างต้นยางเขานี่ครับ นี่ชนใหม่ๆเลยครับ น่าจะเมื่อคืนนี้ครับนี่ นี่ เห็นไหมเพื่อนๆนี่ รอยชนใหม่ๆเลยครับ โอ้แต่น่าจะตัวเดียวครับ มาไม่เยอะครับมาตัวเดียวผม นี่ครับมาตามทางนี่ครับมาตามป่านี่ มันเป็นป่า ใบเฟิร์นนี่ครับเขาเรียกใบเฟิร์นนี่ เต็มนะครับเป็นป่ารกครับ หลังจากที่เราเดิน ลาดตระเวนมาในป่านี่นะครับ เพื่อนๆป่ามันรกครับ นี่ มันมีสัตว์มาอาศัยอยู่ ครับ มีสัตว์ป่ามีพวกหมูพวกแลนพวกกระรอกเยอะครับแถวนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ นี่พอเราเดิน ชอบเดินตามป่าอยู่แล้วครับ เห็นก็เลยเห็นรอยสัตว์ป่าอะไรครับ เพื่อนๆ นี่ นี่นะครับพื้นที่แถวนี้ก็ ยังอุดมสมบูรณ์ครับยังมี สัตว์ปงสัตว์ป่าอยู่ครับ เราก็เดินไปเรื่อยแหละครับ เดินดูพื้นที่เรา พื้นที่เขตรับผิดชอบของเราครับ เพื่อนแต่ว่าเดินตามป่ายางนี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ รอยมันชนครับ รอยมันหากินครับรอยหมู รอยหมูป่าครับเป็นฝูงเลยครับนี่นี่ ผมเดินเข้าป่ามาครับนี่ ป่าทึบเลยครับ เป็นป่ารกทึบครับอันนี้ นี่ ที่ผมมานี่ครับ ป่าแบบรกทึบเลยครับ เพื่อนๆมันจะรอยหมูแล้วครับมาหากินนี่ เราก็เดินมาไกลครับ เราเดินมาประมาณ สองกิโลสามกิโลแล้วครับ นี่แต่รอยเท้ามันครับ นี่เพื่อน นี่ดูรอยเท้ามันครับ เห็นไหม รอยเท้าใหญ่ครับ หลายตัวครับเป็นสิบ มีเยอะครับชุดนี้ หากินนู่นครับ นี่ที่มันชนครับ เต็มหมด เพื่อน นี่ แล้วก็เดินไปเรื่อยแหละครับ เนี่ยครับ นี่ที่มันนอนเล่นครับ เห็นไหม ตอนกลางวันครับร้อนๆมันคือมันนอนชนแต่ว่า หากินกลางคืนครับหมูป่านี่ ชอบหากินกลางคืนครับมาหากินกลางวันนะครับ ตอนเย็นๆประมาณห้าโมงเย็นหกโมงเย็นนั่นแหละครับ เห็นไหมเพื่อน โล่งหมดเลยครับ เดินหากิน ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ดูครับเพื่อนๆนี่ รอยตรงที่มันมาเล่นโคลนครับ หมูฝูงที่เราเจอนั่นแหละครับนี่ ฝูงใหญ่ที่เราเจอครับ ตรงที่มาเล่นโคลนครับ เป็นบ่อน้ำครับ เนี่ย เวลามัน ร้อนมันก็จะมานอนเล่นตามโคลนนี่แหละครับ นี่เห็นไหมเพื่อนๆ รอยเต็มเลยครับรอยใหม่ๆเลยครับนี่ น่าจะหลายตัวครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเดินป่ามาครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงกลับแล้วครับพอเรามานานแล้วครับเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับ เพื่อนผมก็เดินไปก่อนแล้วครับ เพื่อน ปลักเขาเรียกปลักครับปลักที่มันมาเล่นโคลนนั่นนะครับ รอยเต็มเลยครับนี่ ไปเพื่อน หลังจากนี้เราจะเดินกลับแล้วครับ เป็นป่าดงดิบเลยครับเรามาเดินลาดตระเวนข้างในป่านี่นะครับ เราก็มากันหลายคนนั่นแหละครับมากับเพื่อนๆ ป่าลึกครับเป็นป่าลึกป่าดงดิบครับดูต้นไม้นะครับมีต้นใหญ่ๆ อ่ะเพื่อนเดี๋ยวเราเดินกลับแล้วครับ ครับเพื่อนๆนะครับเราเดินมาตั้งเช้ายันสายแล้วครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็กลับไปพักผ่อนกันครับวันนี้ เดินมาเหนื่อยเลยครับ นี่ เพื่อสวัสดีครับ